วันนี้คุณพร้อมหรือยังคะ วันนี้คุณพร้อมหรือยังคะ และวันนี้คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะไปค้นหาความลับในกล่องแห่งความมั่งคั่ง ในกล่องนั้นค่ะ มีกุญแจอยู่เจ็ดดอกค่ะ กุญแจเจ็ดดอกนี้ค่ะ จะเรียกคืนค่ะ พลังอำนาจของตัวคุณกลับมา กุญแจทั้งเจ็ดดอกจะนำหรือเรียกคืนพลังอำนาจของตัวคุณที่มีอยู่แล้วกลับคืนมานะคะ เพื่อที่จะไปสรรสร้างนะคะ ไปสรรสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาค่ะ กุญแจเจ็ดดอกนี้ค่ะ คือความลับที่จะนำพาเราไปสรรสร้างชีวิตที่เราปรารถนาค่ะ จากหนังสือ The Secret of the Abundance Box โดยคุณครูแคทเธอรีนาเบรสนะคะ วันนี้พี่วาจะมาต่อในหน้าที่สี่ค่ะ ก่อนที่จะเดินทางค่ะ คุณครูบอกว่าช้าก่อนอย่ารีบด่วนเดินทางค่ะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะ คุณครูให้คำถามมาแปดคำถามค่ะ แปดคำถามนะคะ ขึ้นต้นว่า Are you ready to Are you ready to นะคะ คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยัง มาเริ่มที่คำถามแรกนะคะ พี่วาถามตัวเองค่ะ วันนี้ตั้งใจมาถามตัวเองนะคะ แต่ขออนุญาตถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลนะคะ ความหมายภาษาไทยอย่างที่ตัวเองตั้งต้องการ แล้วก็ขออนุญาตเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ที่จะแปลมาเป็นเสียงดังๆนิดนึง เพื่อให้เพื่อนๆได้ยินด้วยนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ถ้าได้ฟังแล้วได้ชมคลิปนี้แล้ว เห็นว่าพี่วาแปลตรงไหนไม่ถูกต้องนะ คลาดเคลื่อนผิดพลาดไป พี่วาก็อยากจะให้คลิปของพี่วาเนี่ยค่ะ ได้เป็นคลิปที่วาได้เรียนรู้และพัฒนานะคะ ก็ขอน้อมรับคำแนะนำและโปรดกรุณาเขียนคอมเมนต์ให้พี่วากลับมาด้วยนะคะ พี่วาจะได้รู้ว่าตัวเองที่แปลไปที่เข้าใจไปเนี่ยมันถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไร เพราะหนังสือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ พี่วาก็อยากทำความเข้าใจนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ Are you ready to start creating your life in the consciousness abundance? Are you ready to start creating your life in the consciousness of abundance นะคะ เรามาแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ Start creating your life คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มสรรสร้างชีวิตคุณนะคะ Start creating your life เริ่มต้นสรรสร้างชีวิตคุณ in the consciousness of abundance นะคะ consciousness แปลว่าตระหนักรู้นะคะ ตื่นรู้ หรือแปลว่าอะไรคะ สำนึกนะคะ รู้รู้สำนึก เช่นเขาใช้คำว่า conscious mind นะคะ จิตรู้สำนึกหรือจิตสำนึกนะคะ พี่ว่าขออนุญาตแปลว่า in the conscious of abundance นะคะ ในการตระหนักรู้ของความมั่งคั่งนะคะ ขอใช้คำนี้ละกัน อาจจะมีคำอื่นที่สวยหรูกว่านี้เดี๋ยว ถ้าคิดได้ประการใดก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน เพราะฉะนั้นคำถามแรกนะคะ พี่วาจะถามตัวเองว่า Are you ready to start creating your life in the consciousness of abundance? คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มสรรสร้างชีวิตของคุณ ในการตระหนักรู้แห่งความมั่งคั่ง คุณพร้อมหรือยังในการสรรสร้างชีวิตคุณ ในการตระหนักรู้แห่งความมั่งคั่งนะคะคำถามที่สองค่ะ Are you ready to look at things in a different approach? Look at things in a different approach นะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนเช่นเดียวกันค่ะ Look at things ก็คือมองสิ่งต่างๆนะคะ with a different approach ค่ะ approach โดยทั่วไปก็จะแปลว่า วิธีการการเข้าถึงนะคะ หรือพี่ว่าขอใช้คำว่ามุมมองนะคะ Look at things ก็คือมองสิ่งต่างๆ with a different approach ด้วยมุมมองด้วยการเข้าถึงที่ต่างไปจากเดิมค่ะนะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะมองสิ่งต่างๆ ด้วยการเข้าถึงด้วยมุมมองที่ต่างไปจากเดิมนะคะคำถามที่สามค่ะ Are you ready to take back your power? Are you ready to take back your power? นะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะดึงพลังอำนาจของคุณกลับคืนมาค่ะ พลังอำนาจของคุณมีอยู่แล้วในตัวคุณนะคะ วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะดึงพลังอำนาจของคุณกลับคืนมาค่ะคำถามที่สี่นะคะ Are you ready to take over responsibility for all your creations? Are you ready to take over response dash นะคะ ability for all your creation แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะ take over responsibility นะคะ take over ก็คือเข้าไปจัดการนะคะ เข้าไปจัดการเลย เช่นเขาบอกบริษัทนี้เข้าไป take over บริษัท อีกบริษัทหนึ่งก็คือเข้าไปบริหารจัดการนะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปจัดการ ability ความสามารถนะคะ ความสามารถในความรับผิดชอบนะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปจัดการความสามารถในการรับผิดชอบนะคะ สำหรับ all your creation สำหรับการสรรสร้างของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะสำหรับการสรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่สี่ค่ะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปจัดการความสามารถในการรับผิดชอบ การสรรสร้างทุกสิ่งของคุณค่ะ คำถามที่ห้านะคะ Are you ready to learn about the law of creation to succeed? Are you ready to learn about the law of creation to succeed? คุณพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ คุณพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ the law of creation to succeed นะคะ กฎแห่งการสรรสร้างสู่ความสำเร็จค่ะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้กฎแห่งการสรรสร้างสู่ความสำเร็จ คำถามที่เจ็ดนะคะ ขอโทษค่ะ คำถามที่หกค่ะ Are you ready to let go of the old and limiting program? Are you let go of the old and limiting program? ส่วนแรกมีคำว่า let go ค่ะ let go คือปล่อยมันไป ทิ้งมันไปนะคะ พี่ว่าขอใช้คำว่าปล่อยหรือทิ้งมันไปนะคะ The old and limiting program ค่ะ โปรแกรมที่เก่านะ โปรแกรมเก่าๆ และมันจำกัดนะคะ มันจำกัดแปลว่ามันมีข้อจำกัดนะคะ โปรแกรมนี้ค่ะ มันมีข้อจำกัดสำหรับเรานะคะ คำถามที่เจ็ดคือ ขอโทษค่ะ คำถามที่หก คุณพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อยหรือทิ้งโปรแกรมเก่าๆ เป็นโปรแกรมที่มันจำกัดตัวเรานะคะ พร้อมหรือยังที่จะทิ้งโปรแกรมเก่าๆ ที่มันจำกัดตัวเราค่ะ คำถามที่เจ็ดนะคะ Are you ready to look at life as an adventure and experience to evolve? Are you ready to look at life as an adventure and experience to evolve ค่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่เราต้องตัดสินใจนะคะ คุณพร้อมหรือยังที่จะ look at life นะคะ มองไปที่ชีวิตค่ะ คำถามนี้คือให้เรากลับไปมองที่ชีวิตเรา ว่ามันเสมือนเป็น adventure ค่ะ เสมือนเป็นการผจญภัยค่ะ และเป็นประสบการณ์ สู่วิวัฒนาการสู่การเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะ At an adventure and experience to evolve การผจญภัยการผจญภัย และประสบการณ์สู่วิวัฒนาการหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ คำถามที่เจ็ดคุณพร้อมหรือยังที่จะมองชีวิตคุณเสมือนเป็นการผจญภัยและประสบการณ์สู่ การเปลี่ยนแปลงสู่วิวัฒนาการนะคะ คิดและตอบคำถามนี้นะคะว่าพร้อมหรือยังที่จะมองชีวิตว่ามันคือการผจญภัยมันคือประสบการณ์ที่ไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ คำถามสุดท้ายค่ะคำถามที่แปด Are you ready to walk the path as a pilgrim and not a tourist? Are you ready to walk the path as a pilgrim and not a tourist ค่ะ ส่วนแรกนะคะคุณพร้อมหรือยังที่จะเดินบนเส้นทางนี้นะคะคุณพร้อมหรือยังที่จะเดินบนเส้นทางนี้ as a pilgrim อันนี้เป็นศัพท์ใหม่สำหรับพี่วานะคะ P I L G R I M P I L G R I M pilgrim นะคะ ตามศัพท์แปลว่า ผู้แสวงบุญค่ะ ในกิจกรรม Rise Season two Abundance Journey ครูเก๋แปลว่านักเดินทางค่ะ อีกคำหนึ่งคำว่า tourist นะคะเราจะคุ้นเคยอยู่แล้วแปลว่านักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นคำถามที่แปดนี้ คำถามสุดท้ายค่ะที่เราต้องถามตัวเองก่อนเดินทาง คุณพร้อมหรือยังที่จะเดินบนเส้นทางนี้ เสมือนเป็น ผู้แสวงบุญ หรือนักเดินทาง คุณพร้อมหรือยังที่จะเดินทางบนเส้นทางนี้ เสมือนเป็นนักแสวงบุญหรือผู้เดินทางหรือนักเดินทาง มิใช่นักท่องเที่ยวค่ะ มิใช่นักท่องเที่ยวนะคะ คุณพร้อมหรือยังคะที่จะเดินบนเส้นทางนี้เสมือนเป็นผู้แสวงบุญหรือนักเดินทางมิใช่นักท่องเที่ยวค่ะ เป็นอย่างไรคะก่อนที่เราจะเดินทางไปพบกับความลับของกล่องแห่งความมั่งคั่ง คุณครูแคทเธอรีนาเชิญชวนให้พวกเราตอบคำถามนี้ก่อนค่ะ เพราะในการเดินทางสู่ เส้นทางนี้ เราอาจจะเจออะไรมากมายเราได้เตรียมความพร้อมแค่ไหน เราพร้อมจะเป็นนักเดินทางเป็นนักแสวงบุญเราพร้อมที่จะมองชีวิตเสมือนเป็นการผจญภัย เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เราวิวัฒนาการเติบโตขึ้นไป เราพร้อมที่จะ ทิ้งโปรแกรมเก่าๆที่มัน จำกัดชีวิตเรานะคะเราพร้อมที่จะเรียนรู้กฎแห่งการสรรสร้างสู่ความสำเร็จ เราพร้อมที่จะเข้าไป บริหารจัดการความสามารถในการรับผิดชอบ สำหรับ การสรรสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างของเราเอง เราพร้อมหรือยังที่จะ เรียกคืน พลังอำนาจของตัวเรากลับคืนมา เราพร้อมหรือยังที่จะเรียกคืนพลังอำนาจของตัวเราเองกลับมา เราพร้อมหรือยังที่จะมองสิ่งต่างๆ ด้วย มุมมองที่ต่างไปจากเดิมเราพร้อมหรือยังที่จะมองสิ่งต่างๆด้วยมุมมอง ด้วยการเข้าถึงที่ต่างจากเดิม และคำถามแรกเลยค่ะ เราพร้อมหรือยังที่จะ สรรสร้างชีวิตเรา ในการตระหนักรู้แห่งความมั่งคั่ง เราพร้อมหรือยังที่จะสร้างชีวิตเรา ในการตระหนักรู้แห่งความมั่งคั่งค่ะถ้าคุณพร้อมแล้วพรุ่งนี้มาพบกันนะคะ ใน หัวข้อต่อไปค่ะน่าสนใจค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ฟังคำถามทบทวนคำถามอยู่กับตัวเองแล้วตอบตัวเองก่อนนะคะว่าคุณพร้อมหรือยัง ในแปดคำถามของคุณครูแคทเธอรีนาเบรสด้วยความเคารพด้วยความขอบพระคุณนะคะ ท่านใดมีคำแนะนำมีคำแปลที่ สวยงามถูกต้อง แล้วก็สื่อความได้กรุณานะคะขอความกรุณาเขียนคอมเมนต์หรือจะทักทายมาคุยกับพี่วาก็ได้นะคะศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า หก สอง เก้าค่ะด้วยความขอบพระคุณและระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ